ปลานิลเยอะขนาดนี้เหรอโอ้มีปลาเนื้ออ่อนด้วย ปลาครับที่อู้ดูดีมากเลยโดยเฉพาะกระทิงนี่ครับของเชฟแม็กแล้วก็ของพระบีนี่ครับใส่ทั้งตัวเลยนี่เป็นไงโอ้ยแกงสุกแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหยังกับงู
หลามหลามหลาม
หลามเลยเออยังกับหลามนะ อืม
ชิมดู
อุ้ยมีไข่ด้วยอันนี้ไข่ป่ะ เส้นทางการทางของเราในค่ำคืนนี้ครับผมมาอยู่บนเส้นทางการมาหาปลาใช้ชีวิตกับคนในท้องถิ่นเพื่อที่จะเอาปลามาเป็นอาหารในค่ำคืนนี้อีกทั้งเรายังจะเอาปลา ไป สร้างรายได้ด้วยนั่นก็คือไปขายแล้วก็ไปให้กับ คนที่อยู่ทางบ้านครับโอ้ยังไม่ทันไรครับนะกำลังเปิดคลิปอยู่เขาบอกว่าเขาเจอปลาแล้วนะครับแล้วที่สำคัญเรามากันสามคนกับพรานปลาหน้าเดิมๆแต่ว่า มากด้วยฝีมือนั่นก็คือ เชฟแม็กพะบิแล้วก็คุณแบงค์ครับซึ่งเป็น พ่อครัวที่จะมาประจำการทริปนี้ครับนะ วันนี้เราเดินไปตามสายน้ำที่ ไหลล้นหลั่นเป็นระดับครับแต่น้ำไม่ลึกนะครับมันจะมีโซนที่เป็นน้ำลึกอยู่นะครับเราจะตั้งแคมป์กันบนบริเวณโซนที่เป็นโขดหินขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับเห็นไหม สุดจัดมากเลยนะครับนี่ลองดูนะเมื่อกี้เขาเจอปลากันแล้วแต่ว่า เออมันมันไม่ได้ไงยังไม่ได้ขึ้นปืนไงเดี๋ยวรอให้เราเตรียมสัมภาระอ่าเตรียมความพร้อมแล้วก็ทีมกันเราจะลงน้ำไปพร้อมกันไปดูเรื่องราวการเดินทางวันนี้ให้ดีสุดเท่าที่จำได้ได้นะครับยังไม่ทันได้ลงน้ำครับเมื่อกี้เชฟแม็กเจอกุ้งกุ้งที่อยู่ในสายน้ำครับตัวมันใหญ่มากใหญ่จนที่ผมบอกเลยครับว่าผมอยู่ภาคกลางไม่ค่อยได้เห็นครับมันเป็นกุ้งจากธรรมชาติ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นกุ้งที่เขาเรียกว่ากุ้งอะไรอันนี้ต้องถามคนในท้องถิ่น
ไม่ไม่แน่ใจนะครับ
อันนี้เรียกว่า แต่ว่าไซส์นี่คือเท่าเท่านิ้วนะครับลองดูเห็นไหม โอ้ยดูใหญ่กว่านิ้วพอๆกับนิ้วชี้เลยอะ
น่าจะเป็นกุ้งห้วยเนี่ย
กุ้งห้วยนะโอ้โหนี่คือกินกินกินแบบกุ้งแต่นี่คือแหลมเลยนะครับลองดูดิ ตัวดีมากเลยอะเนี่ย คือเชฟแม็กบอกว่าเยอะมากเนี่ยคือเนี่ยกำลังจะลงไปดำปลาเนี่ยเจอ
เนี่ยเห็นเห็นไหมเนี่ย
ไหนครับเชฟแม็ก
ตรงนี้ครับ
โอ้โหเห็นไหม
ไซส์เท่าเท่าตัวเลย
เชฟแม็กจับให้ดูทีมันมันมันเยาะมัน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 เนี่ยเห็นตาเห็นแต่ตามันนะครับอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ คือผมจะจับเองก็กลัวมันดีดเห็นตาแดงๆอ่ะผมลองจับให้ดูนะครับอ่ะต้องสองมือดีกว่าไหม
ต้องต้องสองมืออะมือเดียวไม่ได้
อ่ะเชฟแม็กอ่ะ มันดีดแน่เลย มันอยู่ใต้ใต้ใต้สาหร่ายตรงนี้นะครับอ่ะลองดู
เดี๋ยวพี่ในไฟ
หลบนะอ่ะผมหลบก่อน
พี่ในไฟ เพราะมันสายไฟมันจะงง
อ่ะผมผมส่องไกลๆนะเดี๋ยวผมจะให้เชฟแม็กจับมาให้ดูนะครับ ดีดไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหนี่อุ้ยต้มยำกุ้งได้เลยตัวใหญ่มากดู
โอ้ กำขาดเลย
กรามขานี่คือดิ้นจนเนี่ยใส่นิ้วอ่ะ เอาเลยพระพี่
กำกำหลุด
พระพี่ไม่ต้องยิงปลาแล้วมีกุ้งกินแล้วคืนนี้
เยอะนะครับถ้าถ้าหาจริงๆนี่ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ปลาดูดำกุ้ง โอ้ยไปหาปลาหากุ้งดีกว่าเนี่ยใหญ่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาปลาเสร็จเดี๋ยวมาหากุ้งต่อครับ
ใช่ใช่ใหญ่มากใหญ่มาก
จับจับไปดีครับ
ครับนี่นี่ ปิดปิดเลยเนี่ยโอ้โห ตัวดีมากตัวดีมากเก็บก่อนเก็บก่อนใส่กระป๋องครับนี่ใส่นิ้วใส่นิ้วพระบีเจอปลากระทิงตัวเล็กครับจะโชว์จับมือเปล่าพระบีบอกมันเล็กจัดจนจับไม่ได้
ไปแล้วครับ
ไปดำ
เนี่ย
ไปดำแหใน
<laughs> ไปแล้ว เล็ก
ไปดำที่หินดีกว่านะ
ที่ดีกว่า
เออที่หินน่าจะพอมีลุ้นตรงนี้
ครับ
รู้สึกว่า
มัน
เหมือนดำในกระมังอย่างนี้ไม่รู้
<laughs> ผมมาดูแล้วมันไม่ค่อยจะมีแววเลยอะดู น้ำมันตื้นเลยอะ
นี่ครับมีนี่อีกตัว
ไหนไหน
นี่ครับ
เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ
มันจะอยู่ในหินนี่
ไซส์ขนาดไหน
ใช้ก็พอกินได้ครับ
ไหนไหนขอดู
ครับหัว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 อยู่
อ๋อ อ๋อหัวโผล่นี่นะครับอ่ะลองดู
ครับ
เอาพี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์ยิงเลยครับ
ยิงหรือจับ ยิงมันจะอยู่ไหมเนี่ย
จับ จับนี่จับได้
อ่าลองยิงลองยิงยิง
จับได้ไหมครับ
ตัวมันไม่ได้ใหญ่มากคือมันโผล่ปากมันนิดนึงคือที่นี่ก็ยิงออกตรงปากนะครับอ่ะลองดูได้ไม่ได้ลองดู จ่อๆนั่นนะ ได้ครับถ้าไม่ได้นี่คือเลิกคุยนะจ่อขนาดนั้นนะ
ครับ
นี่ครับ
ตัวตัวเล็ก
นะโชว์ให้ดูก่อนตัวแรกนี่คือไซส์เล็กๆอ่ะยิงให้เด็กดู
ครับใช่เลย
โอ้ในที่สุดก็จนได้ครับเชฟแม็กไปกดปลานิลแล้วนะครับตัวหนึ่งนะ ไซส์ฝ่ามือก็ประมาณห้าขีดนะครับลองดูนู่นเห็นไหม
คนละตัวกับที่ยิงนี่เลย
เมื่อกี้มันหลุดไปเห็นไหมมาแล้วเดี๋ยวไปดูก่อน โอเค ได้อยู่โอ้ มาดูปลานิลที่แม่น้ำที่นี่ก่อนว่าตัวขนาดไหนเออไซส์ดีมันไซส์แบบโอเคเลย
ใส่กำลังนิ่งครับ
เออใช่
นี่คนละตัวกับที่ผมยิงนะ
สี่ขีดเอาคนละตัวนะก็ทั่วเยอะนะโอ้ จัดไป โอ้โหโอ้ เจอเขาด้วยเนี่ย
ครับ
ไซส์จุ่มจิ๋ม
<laughs>
ไซส์ทอดไซส์ทอดไซส์ทอดอันนี้คือไซส์ทอดไซส์ทอด
ครับผมว่าจะปล่อยแล้ว
ถ้าจะปล่อย
<laughs>
ถ้าจะปล่อยดังปู้มันจะไกลเลย
เมื่อเมื่อกี้ว่าจะปล่อยแล้วก็เลย
อ่ะเอาไปกับแก้ม
ปลาปลานิลไม่ใช่ไม่ใช่เป้าหมายครับปล่อยดีกว่า
<laughs> ปูครับปูใหญ่ คือปูก็มีครับเนี่ย เห็นไหมปูหินครับปูหินโอ้ตะขามันหายหมดเลยนะ มันมีขาข้างเดียวอะปล่อยไปก่อนเดี๋ยวไม่กินปูครับรอดไป โอ้นะ คือเดี๋ยวหากุ้งนะครับวันนี้ตั้งใจหากุ้งก็หาปลานะครับนะ มันจะยิงได้ยินเสียงยิงใช่ไหม โอ้ เฮ้ยปลานิลเยอะขนาดนี้เหรอ
เล็ก
ว้าโธ่
ตัวเล็ก
แต่ไซส์เล็กเนาะคืออยู่ในใต้หินเยอะเหมือนกันนะครับได้ยินเสียงยิงปั๊บเลยเข้ามาส่องดูหน่อยก็คือวันนี้คือได้ปลานิลก็ยังดี <laughs> ดีกว่าไม่ได้เลยเลย
กระทิงเดี๋ยวรุ่นในในบึงครับ
เออนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกระทิงในบึงข้างหน้าครับนะนะตรงนี้น้ำใสอยู่แต่ว่าน้ำลึกนะครับพอสมควรเลย โอ้โหครับตรงนี้น้ำลึก น่าจะราวๆสองถึงสามเมตรได้ครับ เชฟแม็กเราไปกดปลาเนื้ออ่อนมาครับซึ่งตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะมีนะเชฟแม็กบอกว่าตรงนี้มีปลาเนื้ออ่อนเป็นฝูง แล้วก็ เอามาจริงๆครับเนี่ยนะตรงนู้นน้ำลึกครับนะแต่ว่าพอดีว่า คือจะลงไปนี่ก็เอาหน้ากากมาดีกว่านะครับมันน่าจะง่ายกว่าเพราะว่าลงไปข้างล่างเนี่ยเราไม่รู้ตรงไหนลึกตื้นไง
ลึกอยู่ครับตอนนี้
หรอ โอ้มีปลาเนื้ออ่อนด้วย ไม่น่าเชื่อเลยนะ มันจะมีด้วยนะ
ไซส์ไม่ใหญ่ไซส์แต่มันอยู่เป็นฝูงอะแต่ไซส์ไม่ใหญ่
เมื่อกี้เจอเจอเจอเป็นฝูงนะอยู่ในโพรงเลยนะ
เป็นฝูงใช่ ไซส์ประมาณนี้ฮะ
ไซส์กำลังแกงครับนี่หากินยากครับในในแม่น้ำปายส่วนใหญ่จะพบที่ทางโขงเยอะนะครับหรือไม่ก็แม่น้ำที่เป็นโซนภาคกลาง
ใช่ ปลาเนื้อดี
นะครับแต่ภาคเหนือนี่ผมไม่ค่อยเห็นนะครับก็คือที่นี่เห็นแล้วนะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ การดำปลากันต่อนะครับ ใช่ไหมว่าอยู่เป็นฝูงนะเมื่อกี้ฝูงถึงสิบยี่สิบตัวไหม
ได้ประมาณสิบได้ถึงสิบ
โอ้โหน่าลงไปดำนี่ต้องแค่แน่ทัวร์โชว์ฝีมือหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ว่าเราดำแค่ตรงนี้นะตรงนี้เรายังไม่ไปดำตรงนี้ลึกมากเลยเป็นเป็นวังขนาดใหญ่อืมพระบิยิงดังกัดกัดกัดกระชูดปุ๊บ มาดูครับปลาเล็กปลาใหญ่พระบิยิงแน่นอน ปลาเล็กปลาใหญ่พระบิ
อะไรครับ
ปลาอะไรอะ
ปลากระจิกครับพี่
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่ครับ
ไซส์ใหญ่นะเออเป็นน้ำเป็นเนื้อหน่อยนะ
ครับ
พระบิเอากระทิงไซส์ใหญ่มาแล้วนะครับนี่
ก็จริงเหรอ
เออ
ไม่คือ
พระบิก็เซียนกระทิงอยู่ <laughs> มาดูครับว่ามีคนยิงปลาตัวเล็กตัวใหญ่
แต่เจ๊กตัวใหญ่นะ
ฮะ
เจ๊กตัวใหญ่
โดนไหมอ่ะ
ตัวนี้
โอ้โหได้กระทิงตัวใหญ่ครับนี่มาแล้วครับ
ตัวนี้ไม่ใหญ่เจ๊กตัวนึงขึ้นมาเจ๊กตัวนี้ตัวใหญ่เลย
อ๋อเจออีกตัวตัวใหญ่แต่ไม่ทันแล้วมั้ง
ตัวนี้ใส่พวกแกงไง
ใช้พอแกงเอาแล้วดิ
เดี๋ยวนะผมคิดตัวนี้ก่อน
อ่าโอเคครับเริ่มมีความหวังครับตอนนี้ปลากระทิงเริ่มออกมาครับเชฟแม็กเริ่มได้ตัวใหญ่แล้วก็บอกว่ามีตัวใหญ่อีกนะอยู่ในรู เอาเว้ยได้กระทิงตัวใหญ่มาแล้วครับเรื่องเรื่องคือเดี๋ยวเราคงขึ้นอ่ะเพราะว่ามีคนหาปลาตามเรามานู่น
นู่นครับนู่น
มีไฟเห็นไหม แล้วตรงสะพานที่อยู่ข้างหน้าครับก็มีคนมารอด้วยนะครับเราเราหาปลาตัวนี้เราขึ้นดีกว่าเดี๋ยวไปนับปลากันครับว่าได้กี่ตัวนะเชฟแม็กมาแล้วไปดูครับตัวใหญ่ไม่ใหญ่เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปดูกันเนาะกระทิง ผมว่าขึ้นดีกว่ามีคนมาหาปลาตามเราแล้วเนี่ย ขอดูไซส์หน่อย้
โอ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อุ้ยตัวนี้ตัวดีโน่โอ้ยยังงูเลยเว้ยเฮ้ย นี่ครับอันนี้ตัวนี้ตัวเจอใช่ไหมที่ว่ามันอยู่ในรูใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยยังกับปลาสังแงะเลยอ่ะ ปลาสังแงะหรือเปล่าดูให้ดีดิ
ไปไปกระทิงอะไรครับ
อ๋อนี่นี่นี่โอ้ดูดูไซส์ดี
ใส่ไซส์ใหญ่ พอแกงไหมพอแกงเลย
ใช่ตัวนี้แกงได้เลยครับนี่ขึ้นได้เลยนะ อย่าเอาเยอะรอให้คนข้างหลังเขามาเอามั่งครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับไซส์ก็เท่าเกือบเท่าปลาสังแงะตัวที่แล้วเลยครับ สุดไป ไซส์ปลาสังแงะ ใช่ไหมเก็บเขาได้มา
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่กับผมนะมันหายเนี่ยผมมือเปล่าเนี่ย โอ้ไซส์ปลาสังแงะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดำอีกสักรอบก่อนนะครับเพราะว่ามันรู้สึกว่า จะมีตัวอยู่นะ
โอ้แต่แมลงมันเยอะมากดูโอ้ดูฝูงมฤตยูอะไรวะเนี่ย
พี่ พี่เนี่ยไปลองล่างดีกว่า ไม่
ไป
แมงมันเยอะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปนับปลาข้างบนกันดีกว่าเพราะมีคนอื่นมาแล้วครับก็เดี๋ยวไปรอที่บริเวณโซนที่เป็นหมายหมายที่เราไปตั้งแคมป์นะครับนี่
เจ้าเจ้า
แล้วก็ นี่คือพระบีนะพระบีก็ได้บอกมีปลากระทิงอยู่เราก็จะดำไปเรื่อยๆนะครับนะ นะก็เดี๋ยวนะเขาคงหาปลากันไปเรื่อยในโซนนี้นะเห็นไหมโอ้ปลาอีกสามนะ แต่ <coughs> แมลงเยอะมากครับว่าคอ
ปลาเล็กปลาเล็กก็มีเยอะอยู่แต่ หาปลาใหญ่ไม่เจอ
เมื่อกี้ได้ไซส์ใหญ่ยังไหมกระทิงนอกจากตัวเมื่อกี้แล้ว
ไม่ไม่เจอเลย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เพราะว่าต้องทำอาหารต่อไม่งั้นนี่จะดำ ขึ้นไปต่อ
ไม่เป็นไรครับเอาแค่นี้ก็พอแล้วเรา
ครับ เอาพอกินหมดแล้ว
ใช่เอาแค่พอกินพอนะครับนี่อ่ะมาดูปลาครับที่อู้ ถือว่าตัวดีครับนี่ คือกระทิงตัวนี้คือเป็นหน้าเป็นตาให้กับเชฟแม็กเลยครับถ้าดูแล้ว ปลานี้นี่ก็ได้อยู่ปลานิลย่าก็ได้อยู่แล้วปลาเนื้ออ่อนนี่คือเป็นปลาที่ผมบอกเลยครับว่าผมเพิ่งจะเห็นที่นี่ครับแม่น้ำที่นี่ครับเป็นเป็นปลาเนื้ออ่อนที่รู้สึกดูดีมากเลย
ได้อยู่ได้
เนี่ย
พอดีได้
นี่จะกระสังแงะเลยเนี่ยคือไม่เห็นหัวเลยผมนึกว่าสังแงะนะเนี่ยทำได้ไหมจะกระสังแงะเลยคือนี่คือมันเป็นกระทิงอะไรกระทิงรูนะตัวมันใหญ่จังอะ
ได้ตัว ใช่ครับมันอยู่ในรูหินนะครับตามซอกหิน
อ๋อนี่นะ อันนี้คือเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าตัวไม่ใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหดูดีมากแล้วดูปลามู่ครับเนี่ยที่บอกว่าตัวเล็กๆก็คือถือว่าตัวดีเนี่ย วินะโอเคผ่านนะครับของเชฟแม็กเดี๋ยวมาดูของพะบีครับว่าจะได้เยอะขนาดไหนครับนะค่ำคืนนี้รอชม เช็คปลาเช็คปลา
ครับพี่
งอนะ
นิดหน่อย
อืมเบิ่งครับพี่น้องปลา
โอ้ว่าไอ้
อันนี้ธรรมดาได้นี่
มันได้
ไปเบิ่ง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 
โอ้โหนี่พับบีนี่ปลาไซส์จุ่มจิ๋มนะ
ใช้แบบ เหมาะพอดีครับ
พอคำ
ครับ
โอ้ยังได้ปลานี่อยู่ครับปลาปลาปลากระทิงได้หลายตัวอยู่
มีปลากายปลาปลาตองปลาตอง
หนึ่งสอง สามตัว
มีปลาตองครับ
ดูดีดูดี ต้มได้พอๆกันโทษครับ
ตอง
ดูนี่ก่อนโอ้นี่ตัวดีไหม
ครับ
สี่ แล้ว
เลี้ยงปลาให้ทุกท่านได้ดูครับว่าปลาวันนี้สองคนนี่ยิงมาหมดคลอง <laughs> ไอของเราไม่เท่าไรหรอกของเขานี่แหละมากันสามคนนะ ดีเอามาก่อนถ้าเราเกิดมาที่หลังนี่คือเราไม่ได้กินแน่นอนเลยผมการันตีเลย
ไม่ได้กินนะโดนเขา โดนเขาชิงหน้าไปแล้ว
แน่นอนเลยครับนะมากันสามคนเห็นพวกเรานี่เขาเดินขึ้นเลย แสดงว่าหมายหาปลาที่ดีครับนะ
ไม่ใช่สามคนแล้วพี่เมื่อกี้
ไปคนเลย
นั่น หลายคนมีมาดักขี่รถเครื่องมาลอยประมาณสามสี่คนอ่ะ โอ้แต่ได้เยอะครับนะ โอเคครับถือว่าเอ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 าเป็นอาหารนะครับเอาเลิกเอาชายดูเนื้ออ่อนสองตัวครับนะ
ติดที่เดียว
ปลาบางครับนี่ครับปลาสร้อยนกเขาครับนะ
มา
โอ้นะ
มาเอางานครับ
ดูดีมากเลยโดยเฉพาะกระทิงนี่ครับของเชฟแม็กแล้วก็ของพระบีมาสามตัวครับปลานี้นี่ถือไซส์ว่าถือว่าเป็นไซส์ไซส์ที่สวยครับเนี่ย
มี
ปลามูกปลาอะไรก็โอ้โหดูดิ
มีป้ายนะ
มันเป็นอะไรที่
เดี๋ยวจะไปทำ
ช่างน่า
ทำเครื่องมัน
กินน่ากินครับน่าสุดยอดเนาะ
สุดยอดครับสุดยอด
นี่แล้วตั้งขาเตาแล้วครับเดี๋ยวทำอาหารกันครับยาวๆครับคืนนี้ โอเค มาดูเมนูวันนี้ครับที่เราจะมาทำอาหารกันนะครับนั่นก็คือ ต้มยำปลากระทิงครับนี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วก็ที่สำคัญเราจะเอาปลาเนื้ออ่อนด้วยใช่ไหมครับเชฟแม็ก
ใช่ครับ
ปลาเนื้ออ่อนใส่ไปด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเครื่องเทศเตรียมมาจากบ้านมาดูปลากระทิงวันนี้นะครับโอ้โหตัวใหญ่มากใหญ่จนแบบไม่น่าเชื่อว่าจะมีตัวขนาดนี้ครับในสาขาแม่น้ำสารวิน นะวันนี้ที่ได้จริงๆพระบีบอกว่ามันใช่กระทิงไฟไหมเชฟแม็กบอกไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ครับ
กระทิงไฟนี่มันจะเป็นรูปร่างยังไงอะ
มันจะออกลายแบบอ่า
มันใช่กระทิงจุดที่เราไปหากันไหมเคยแบบนั้นไหมคนละอย่างกันไหม
สีออกแดงๆไม่ใช่ครับเป็นคนละอย่างกัน
ไม่ใช่อีกนะโอ้น่าไปหามากเป็นไง ดูมีดก็ดีคมมากเลยมีดเมืองเหนือนะ
ทิ้งไม่เหมือน ครับ
แหมมากับเจ้าของแบรนด์รู้สึกว่าง่ายมากเลยเวลาใช้มีดเนี่ย ทู่ก็สั่งไปรับได้โปรโมทไปก่อน
ครับ
นะครับตอนนี้คือเราทำการต้มน้ำครับแล้วก็จะมีข่าตะไคร้ครับเดือดๆอยู่ในหม้อแล้วเห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะใส่ปลากระทิงเข้าไปคือปลามันใหญ่ไงเราต้องบั้งให้มันเป็นเป็น เป็นลอยๆก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไอ้พวกเครื่องเทศเครื่องแกงไม่เข้าถึงเนื้อนะ นะเอาแค่พอกิน
ตอนเล็กนี่ไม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 ่บังแล้วมั้ง
หนีแล้วหนีแล้ว
โอ้โหนี่ใหญ่มากยังกระสังแงะถ้าดูดีๆผมนึกว่าปลาสังแงะเนี่ย
หนีแล้ว
ไม่กลัวนะครับ
เออตัวเดียวอิ่มอ่ะ
ต้องไฟเดือดจัดเลย
ต้มเปรตต้มเปรต
ต้มเปรตนะ นี่ครับใส่ทั้งตัวเลยนี่เป็นไงโอ้ คือไม่ใช่ตัวเดียวไงมีตัวอื่นด้วยนี่นี่ดูนี่โอ้ ประมาณห้าตัวครับปลากระทิงครับวันนี้ นี่นะ เดี๋ยวเราจะเอาปลานิลย่างครับปลานิลก็พระบีก็ไปเหล่าไม้แล้วนี่โอ้เนาะ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
สุดยอดปลาเนื้ออ่อนเนื้ออ่อนนี่เนื้ออ่อนไปไหนอะ <laughs> เนื้ออ่อนหาย
มี มีข้างล่างครับ
ใส่ไปแล้วนะโอเค
ใส่ไปแล้ว
อันนี้จะเสียบไม้ย่างนะครับ
ต้องจีย่างบนนี้
โอเค แล้วก็นี่ ให้พระบีเอาไปเป็นกับข้าวนะครับ <laughs> อันนี้กับข้าวจริงๆ
ใช่กับแก้มนะครับ
<laughs> ใช่ครับกับข้าวครับนะ <laughs> มีคนรอที่บ้านนะต้องไปตอกบัตร โอ้ตอนนี้แกงเดือดแล้วนะครับ เชฟแม่ของเราเตรียมที่จะใส่เครื่องเทศครับก็จะมีพริกนะครับวันนี้ขอรสจัดๆหน่อยเพราะว่าลิ้นชาครับ ไปโดนตัวไหนมาไม่รู้ครับวันนี้ <laughs> บรรยากาศดีนะอากาศไม่ร้อนครับนะใครที่บอกว่าเอ่อปลายร้อนในช่วงฤดูร้อนนี่คือไม่ร้อนนะครับนะ ร้อนก็กระโดดน้ำเลยแช่น้ำเย็นๆรู้สึกว่าโอ้โหเย็นสบายนะคืนนี้ไม่อาบน้ำแล้ว
ไม่อาบน้ำไหม
ไม่อาบน้ำ
ผมมาคนหนึ่งอะ <laughs> หนาวเลย
หนาวไหมครับ
แล้วก็
นี่อ่ะ
น้ำเย็น
เดี๋ยวจะใส่พริกแล้วก็จะมีหอมใช่ไหมครับ
มีหอมหอมมะเขือเทศใช่ไหมครับ
หอมมะเขือเทศก็จะใส่ลงไปในหม้อเนาะ
แล้วก็พริก ใช่ครับ
อ่าเครื่องมาแล้วครับ มะเขือเทศ
หอมแดงใช่ไหมเผ็ด
หอมแดง แล้วก็ตะไคร้ใส่พร้อมกันเลยเนาะ
แบบนี้ แต่ใช้ใส่ไปก่อนแล้วครับ
ใส่ไปเลยครับนะตอนนี้ใส่แล้วได้ใส่เลยครับนะ เพราะถ้าเกิดรอช้ากว่านี้ครับจะใส่ไม่ถูกครับ <laughs> เชฟจะแบบเอ่อ
กินจะพังแล้วครับ
ความความรู้สึกแบบมันมันช้าๆแล้วไง
เริ่มช้าแล้วครับตอนนี้
เออเริ่มช้าแล้วครับไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาอย่างที่บอกแหละ นี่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  ขอบคุณนะครับนะ ที่อุตส่าห์เอาลูกผึ้งมาให้นะเอามาเอามาฝากไว้กี่วันไม่รู้เพิ่งจะกินวันนี้แหละ <laughs> แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็อบแล้วก็อุ่นมาแล้วนี่
รอพี่แน่ครับ
จัดไปปลาก็มาแล้วครับนี่ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมนะครับเดี๋ยวให้ทุกอย่างสุก
อันอัน ลูกผึ้งนี่ในรอบปีนะครับ
รอบปี
ในรอบปีครับ
อ้าว
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง
ใครโทรใครโทรมาตามเนี่ย <laughs> โทรศัพท์ใคร
คุณคุณทัศนีเปล่าวะ
ให้รู้แล้วตัวใครตัวมัน โอเคเขาเขาเขาไม่ได้หนีเที่ยวนะครับนะ <laughs> มีอยู่นี่กันหมดเลยนะครับดูเช็คหลักฐานได้ก็เดี๋ยวทำอาหารให้สุกเดี๋ยวเราก็จะนั่งกินบรรยากาศแล้วก็กินอาหารตัวนี้ครับแล้วก็จะล่ำลาบรรยากาศในค่ำคืนวันนี้ไปนะครับรับรองว่ามีความสุขทุกคนที่ได้ติดตามชมการเดินทางของผมนะครับ โอ้ยแกงสุกแล้วนะครับตอนนี้
ไม่ใช่ทำเลย
เดือดปุ๊บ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 ต้องยกลงจากเตาแล้วนะครับนี่ คือเมนูแรกมาแล้วครับนะปลาก็จะย่างไปเรื่อยๆนะครับสุกอะไรก็เอามากินครับแล้วดูภาชนะที่เราเอามานะครับนี่คือธรรมชาติล้วนๆนะครับนี่ นี่นะตามด้วยพริกแห้งพริกลาบ
โทษนะครับ
พริกอะไรพริกป่นตัวเราเป็นพริกป่นใช่ไหม
เป็นเป็นพริกขั่วครับ
พริกขั่วนะครับนี่ใส่เข้าไป
ขั่ว
จะได้หอมหอม
ปรุงรสไปนะครับมีอะไรก็ใส่ไปเมื่อกี้ใส่พริกใส่เอ่อผงอร่อย เอ่อใส่
ปลา
น้ำปลา
น้ำตาลนิดหน่อย
น้ำตาลนิดหน่อยเออนั่นแหละนะได้แล้วนะครับนี่คือเดี๋ยวเตรียมรอกินนะครับนะ
แป้งนัวแป้งนัว
อันนี้ตักใส่ในถ้วยเลยครับ
จัดเลยครับมา นี่ครับ อือหือ ใช้ได้งานนะไอ้ไม้ไผ่หกเนี่ยคือต้องไปเอาบนยอดดอยมานะครับเนี่ย
น้ำแซ่บ
โอ้โหดูปลา โอ้โห
อืมเนื้อขาวจั๊วะ
น่ากินน่ากินใช่แล้วนี่โอ้ตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะครับนี่
นี่ปลาหรืองูครับเนี่ย
โอ้โหยังกับงู
หลามหลามหลาม
หลามเลยเออยังกับหลามเนี่ยปลาสันแยะหรือเปล่ายังไม่รู้ครับเนี่ย
ปลาสแง่เปล่าครับ
สุดๆเลยอ่ะ
ปลากระทิงต้มเปรต
น่ากินมากเลย
หอมมากเลย
ผมยังไม่เห็นปลาเนื้ออ่อนเนี่ยปลาเนื้ออ่อนลืมมาเนี่ย
มีครับมี
โอ้ดูน่ากินจริงอ่ะโอ้ดู
ต้องตักไอ้เนื้อก่อนแล้วก็เท
นี่มันต้มงูแล้วต้มอะไรกันเนี่ยดูให้ดีๆครับ น่ะ
หอมมากเลย อืม
อืม
หิวข้าวแล้วเนี่ย
ครับ
หอม
อยู่ใต้ใต้ควันพอดีมั้งครับนะ
ตักปลาเสร็จปุ๊บไปเทน้ำทีหลังอันนี้คือปลาเนื้ออ่อนคือมันเนื้อมันอ่า
เนื้อมันเละเลยนะ
เละแล้วครับ
เพราะว่าไอ้
เออใช่เลย
ปลากระทิงเนี่ยมันจะ
มันเนื้อแน่นกว่าเนื้อแข็งกว่า
เหนียวแน่นกว่าใช่ เนี่ยนี่คือปลาเนื้ออ่อนนะครับ
นี่ครับนี่นะที่เชฟแม็กกำลังใส่ไปนะ
เดี๋ยวเห็นก้างครับเนี่ย
<laughs> มันเป็นน้ำซุปไปเลยมั้ง
สอง
<laughs> ผมว่าเท
ดีครับ
เทเทใส่ไปเลยก็ได้ครับน้ำซุปนะ
ใช่มันต้องตักเนื้อเสร็จปุ๊บแล้วเทใส่เลย
แล้วก็ชั่วนะ
อืม
เอาพี่แบงค์จัดการเลยครับ
เอาเลยครับนะ
ร้อนไหมพี่
เชฟ
ร้อนนะพี่
ได้ได้อยู่
แบงค์โอ้เชฟแบงค์ยอมยอมเทแก้วทิ้งอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหลงทุนมาก
ได้อยู่ครับได้อยู่
<laughs> ลงทุนเชฟแบงค์ลงทุน
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห โอ้โหนี่คืออะไรร้อนเหรอพี่
นี่ครับ
โอ้โห
ร้อนร้อน
ร้อนร้อนครับ
ไม่ร้อนก็น่ากินอ่ะ
เฮ้ย
เททิ้ง
ก็บอกแล้ว
ก็บอกแล้ว
สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะน่ะ
เดี๋ยวเราปลาขึ้นมาข้างบนเลยนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรครับนะ
เนี่ย
เจ้าที่เจ้าที่ไปโอ้
ให้เจ้าที่ลืมให้เจ้าที่เปล่า
นี่น่ากินมากเลยครับดู
ลืมให้เจ้าที่เปล่า
อือหือนี่ตัวใหญ่ๆครับปลากระทิงวันนี้ครับสุดจัดเลยครับนะ
เอาครับพี่เนี่ยเปิดเลยครับ
นะเดี๋ยวเรากินพร้อมกันครับนะ
ตอนตอนนี้ลงลงน้ำไปนี่
เดี๋ยวเราปลาย่างครับเลย
ครับ
ปลาย่างกำลังย่างอยู่
ได้ไหมพี่
ก็ตอนนี้เราจะให้ทุกท่านชิมกันนะครับตามอัธยาศัยเราเราจะให้เจ้าที่สักหน่อยดีไหมครับเชฟแม็ก
อ๋อครับครับได้
เออจะให้เจ้าที่ก่อนยังไม่ได้
ลืมเลยลืมเลย
เดี๋ยวให้เจ้าที่ก่อนไหม
แสดงว่าไม่หิวก็อยากอะนะ
กำลังจะใส่แล้วนะให้เจ้าที่ก่อนนะ
แล้วได้กินข้าวมาจากบ้านแล้วเปล่าครับวันนี้ครับ
หอม
ตอนแรกจะให้มาเป็นเชฟเชฟแบงค์ตกลงว่ายังไงเนี่ย
ก็
น่าน่ากินครับ
ใช่ต้องให้เจ้าที่ก่อน
เมียไม่ให้อ่าไม่ให้กินข้าวอ่ะ
เอาล้อเอาโถไปพูดอย่างนี้ออกกล้องออกสื่ออย่างนี้อายเขานะจะเล่นไป
อย่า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 พูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้น
เอาชิมว่ารสชาติได้คือก็เลยขอให้เจ้าที่แล้วโอเคเรียบร้อยโอเคอะครับเชฟเชฟแบงค์เปิดเลยก็ได้ครับมา
ครับโอเคครับ
ให้เชฟแบงค์เปิดนะครับนะก็เป็นเอ่อเพื่อนๆที่อยู่ในหมู่บ้านครับนะต้องเป็นรุ่นพี่ดีกว่ารุ่นพี่พวกนี้นะ
ใช่ครับ
<laughs> แต่ว่ารุ่นเดียวกับผม ไม่บอกไม่บอกอายุไม่บอกอายุ
เนื้อประมาณประมาณเนื้อนะครับประมาณนี้เนี่ยเนื้อขาวๆเนี่ยเนี่ยเนื้อเนื้อขาวๆเนี่ยนะครับ
อ่าไหนไหนเนื้อขาวๆนะอ่า อ่าชิมก่อนครับเดี๋ยวผมจะชิมบ้างพระบี้มากินด้วยกันครับ
ครับ
ขอขอเป่าหน่อย
นี่มันจะสดร้อนๆเลย
ไม่ต้องเป่าครับไม่ได้ไม่ได้
เขาเขาเป่าเย็น
อือหือ
อืมเป็นไง
อืม
ถูกใจนะ
อุ้ยอืม
อร่อยนะ
อร่อยครับอร่อย
นี่คืออะไรพี่ร้อนเหรอ
ร้อนร้อน
แซ่บแซ่บ
นี่นี่พระบีก็มาอ่าให้พระบีหน่อยโอ้นี่หล่อนะ
แซ่บแซ่บ อืม
นะ
รอครับ
คือวันนี้ดำปลาเออทำไมวันนี้พระบีดำปลาอึดอ่ะใช่ไหมสัมภาษณ์หน่อย
สงสัยวันนี้เอ่อเติมดีกรีมาเต็มที่แล้วครับ
เติมดีกีมาดีดีนะเติมเติมเติมสมุนไพรมาดี โอ้นี่นี่มีลูกพุ่งด้วยเอาลูกพุ่งมามาโชว์หน่อยก็เดี๋ยวชิมกันไปพร้อมกันแต่ว่าผมจะชิมไอตัวปลากระทิงเอาเลยครับเอาเลยเอาเอาเอาเลยครับเชฟแบงค์เอาเลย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เนี่ยตักตัก เดี๋ยวพี่เนี่ยตัก
เอาเลยครับชิมได้เลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวผมกินทีเดียวแล้วก็จะปิดคลิปแล้วครับเอาเลย นี่ลูกพึ่งครับนี่เป็นไงโอ้ดูดีนะครับ นะ โอเค ชิมเลยครับเชฟแบงค์เอาเลย
เอา เอาเลยครับชิมนะครับ
เชฟแบงค์มาเชฟแบงค์มา ก็เดี๋ยวผมชิมหนึ่งคันแล้วก็เดี๋ยวจะล่ำลาบรรยากาศ
เดี๋ยว
การกินข้าววันนี้ไปนะครับรู้สึกว่าประทับใจมากเลย
ขอขออนุญาตอ่าลูกครึ่งครับเพราะว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียวครับ
โอ้นะ
ใช่ครับไม่ไม่มีไม่มีแบบตลอดนะครับเพราะว่าเนี่ยครับ
บ่อยๆนะ เอาเลยครับผมรู้แล้ว แสดงว่าพยายามให้ได้ไม่ให้กินข้าวมาแน่เลย คืนนี้คงไม่ได้กลับบ้านนั่นแหละดูจากอาการแล้ว
ครับ
เอาเชฟแม็กเอาเลยเชฟแม็กเอาเลยนี้ไม่ได้เชฟแม็กมาก็คือคงไม่ได้กินครับเพราะว่าเชฟแม็กไปเอาปลากระทิงมาให้นะครับนะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงแล้วก็ทำอาหารด้วยนะครับนะก็ใครสนใจผลงานของเชฟแม็กก็คือมีดเมืองเหนือครับก็เอามาทำอาหารนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
เอาโชว์โชว์มีดหน่อยโชว์มีดหน่อย
อ่าวันนี้เอามีดเอ่อทำครัวมาครับ
เอาไหนแม่แม่
เอามีดทำครัวมาครับนะเอามีดโชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่านี่
นี่ครับนี่ครับ
สั่งได้นะครับ inbox ก็คือมีดเมืองเหนือครับมีเบอร์โทรให้พร้อมเลยครับเดี๋ยวผมลงเฟซให้ครับอันนี้จะมีลงมีไลน์อะไรพร้อมเลยเนาะ
ครับ
จัดไป
อันนี้เป็นมีดแต่ทำครัวครับ
มีดหมอ
ครับ
มีดเล็ก
มีดหมอมีดหมอ
นะส่งไหนส่งไหน อ่าก็ลองดูนะครับนะมีอยู่ในเพจอ่ะเดี๋ยวผมชิมนะครับหนึ่งคำแล้วล่ำลาไปกันวันนี้ไปนะครับ อืม
ปลาย่าง
อร่อยมาก
ใกล้สุก
อร่อยมากอร่อยมากสุดยอดมากนะครับเนื้อปลากระทิงแน่นมาก
ดีไหมดีไหมข้างหลังนี่
พระบีมานั่งเลย
ได้ได้
ไฟไม่มีขาดไฟด้วยพระบีมานั่งใกล้ๆก็ได้มา
อ่า
ได้ได้ครับ
เหมือนเหมือนต้มต้มยำโค้งเลยอ่ะ
เอออร่อยอ่ะ
ต้มยำโค้ง
ต้มยำโค้ง
หุ้ยปลาปลาปลากระทิงอร่อยมากเลย
ใช่หอมมันสดสดใหม่ๆหอม
มันแน่นนะมันแน่น
เนื้อแน่นมากขอชิมคำใหญ่ๆนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปนะครับ
เอาเลยครับ
อร่อยอร่อย มันติดก้างว่ะ
เด็ดครับพี่น้องเด็ด
ไม่แข้งผมลงหมดแล้วมั้ง
นะโอเคนะเอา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 เท่าที่กินได้นะอ่านี่นะอ่านั้นเดี๋ยวผมจะไปนะครับเรากินลูกพุ่งอีกหนึ่งคำไปแล้วนะ
พอจะไป
อ๋อ อืม อร่อย ของจริงเลย
มันไหมครับมันมันมัน
อืมปากพองเลยไม่เป่าเลยเมื่อกี้คำเมื่อกี้ อืม
ชิมเลย
อุ้ยมีไข่ด้วยอันนี้ไข่เปล่า
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม ลูกพึ่งอร่อย
ใช่
ลูกพึ่งนุ่มมากหอมมากเออลูกพึ่งอร่อยมากครับโอ้ขอบคุณคุณเบียร์มากเลย อืม โอเคนะเดี๋ยวค่ำคืนนี้เราจะให้ราตรีอยู่อีกยาวไกลนะครับก็ขอบคุณคนนี้เลยนะครับเชฟแม็กที่เป็นทั้งพ่อครัวทั้ง
ครับ
พรานหาปลาแล้วก็เป็นคนที่ว่าเออทำมีดให้ผมนะครับก็อย่างที่บอกนะครับแล้วก็ทีมคันนี้ก็มีดำน้ำอื่นมากครับก็มาเป็นพรานหาปลาด้วยครับวันนี้นะแล้วก็เชฟแบงค์นะครับที่อุตส่าห์ก่อไฟให้ <laughs> ก่อไฟให้จริงๆ
ครับ
แต่ว่าเราต้องทำอาหารนะ
ครับผม
โอ้นะขอบคุณมากนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดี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 ครับ โอ้โหดูป่ารกจริงๆอ่ะ โอ้ย